ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า The Nightmare นะครับค่ำคืนแห่งฝันร้าย ก็เกมนี้ภารกิจของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเราต้องไปหากุญแจเพื่อเปิดประตูออกจากฝันร้ายนี้ให้ได้นะครับ เกมนี้ สร้างแล้วก็พัฒนาโดยผู้พัฒนาคนเดียวกันนะครับผม เขาบอกว่าใช้เวลาเล่น 40-45 นาทีนะครับ เอาจริงๆนะผมว่าผมน่าจะตายตั้งแต่ <laughs> ผมน่าจะตายตั้งแต่10 นาทีแรกแล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเมาส์ผมเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมเมาส์ไม่หายอ่ะ อ๋อ โอเค เอ้ย อะไรดำๆอ๋อ ไฟฉาย เฮ้ย มีแบตเตอรี่ด้วย ในห้องมีอะไร อ๋อ คลิกขวาเปิดไฟฉายนะครับ กด อ๋อ กด F เก็บแบตเตอรี่นะครับ โอ้ อัน Open door Find the key เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Find the key เอ้ยหากุญแจ กุญแจมันอยู่ไหน มันนั่งได้ไหม นั่งไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห อันเบิ่ม <laughs> กุญแจอันเบิ่มเลยครับ เฮ้ย อ๋อ กด F โอ้ย กระตุก โอ้ อะไร เฮ้ย มีอะไรมา เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย จะดูยังไงว่าแบตเตอรี่มันหมดหรือยังอ่ะ มัน โอ้ย มีตัวอะไรเข้าไป เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย มันปรับเมาส์ได้ไหมเนี่ย โอ้ย ปรับความไวเมาส์ไม่ได้ครับ โอ้ยเฮ้ยใหญ่ ผมว่าเมาส์มันไวโอ้ยมันไวไปอ่ะแล้วมันปรับไม่ได้ด้วย เอาเว้ย เมาส์มึงจะไวไปไหนเนี่ย บังคับยากจังเลยอ่ะ โอ้ย ขยับนิดเดียวก็ไปซะเร็วเลย โอ้ย มี กูจะปวดหัวกับโอ้ย เอ้า จะ <laughs> ถ่านจะหมดก็หมดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยครับจะหมดก็คือแบบดับเลยครับ โอ้ย ไม่ใช้ไม่เปิดก็ได้ แต่ถ้าไม่เปิดกูจะเห็นอะไรล่ะ แถวนี้ไม่มีไฟฉายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่มีถ่านไฟฉายเลยครับ ปิดไว้ก่อนก็ได้ ภาพมันแปลกๆจังเลย โอ้ย แป๊บเดียวแบตหมดแล้วอ่ะ เปิดไปครับ ไม่ชอบเลยอ่ะแบบหันหน้าแล้วแบบมันเบื่อๆอย่างเงี้ย บรรยากาศโคตรวังเวงเลย เหมือนอยู่ในโรงแรมเก่าๆ สัก 20-30 ปีที่แล้วครับ การออกแบบนี้ก็คือแบบ ดูเก่ามากเลยอะ ตรงนู้นมีอะไรอ่ะ เฮ้ยมีแก๊สรั่วนะครับ มีแก๊สรั่ว เฮ้ยใครร้อง เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอหาของก่อนไฟฉายเหลืออยู่ก้อนเดียวแล้วอะ ขอหา โอ้ย มีตัวอะไรอยู่ในท่อไหมอะ อะไรเนี่ยแฉลง เก็บได้ครับอย่าบอกนะต้องเปิดท่อนี้เข้าไปอะ เฮ้ยเขาไม่คิดจะให้ถ่านไฟฉายเรามาเลยเหรอครับ แต่ ผมว่ามันน่าจะเปิด ท่อตรงนี้แต่ว่า ขอไปดูห้องนู้นก่อนนะครับ นี่ก็ติดติดดับๆอยู่ได้ ตรงนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างเฮ้ย โอ้ย เมาส์มึง อ๋อสเปซ อ๋อ กดสเปซข้าม ผมไม่ชอบเมาส์มันไวไปอ่ะ โอ้ เฮ้ย เปิดได้ไหมครับ อย่านะครับผมไม่อยากเป็นมิตร ผมไม่อยากเป็นมิตร ผมไม่อยากเป็นมิตร เฮ้ย มันไม่มีถ่านไฟฉายตกสักก้อนนึงเลยเหรอ เฮ้ย ถ้าแบตหมดขึ้นมานี่ชิบหายเลยนะ เฮ้ย ผมหาทั่วหรือยังอะ ตรงซอกนั้นมี ไม่มีครับ เดี๋ยว โอ้ย ตรงนี้น่าจะมีอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรให้ผมเก็บเลยอะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว อะไรอะ ดีมาก ถ่านไฟฉายครับ รีโหลด นั่นไง โอ้ย เอ้ย เอ้ย โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ โอ้ เปิด ไม่ใช่ เอ้า แฉลงไม่ได้เปิดตรงนี้เหรอ เอ้า มันเอาไว้เปิดอะไรอะ แฉลงไว้เปิดอะไรครับ เอ๊ะ แฉลงเอาไว้เปิดอะไรครับ อย่าบอกนะต้องกลับไปทางเดิมอ่ะ เอ้ย ทางนี้เราไปหมดแล้ว แล้วก็อีกทางหนึ่งไปเอาแฉลงมา ล็อกไฟคีย์เอา ชิบหายกลับไม่ได้ ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับ แฉลงเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า ใช่ทางขึ้นไหม ไม่มีอะไรเลย งั้นแสดงว่าก็ต้องมาทางนี้ถูกแล้ว เพราะมันไม่มีทางอื่นได้ไปแล้วครับ แต่ว่า ไป ตรงไหน เพราะว่าชะแลงมันเอาไปเปิดฝาท่อไม่ได้ โอ้ย ตกลงชะแลงไว้ทำอะไรครับ สักพักนี้แบต <laughs> เฮ้ยได้ยินเสียงเดิน เสียงใคร เอ้ยไปทางไหนอ่ะ มันเปิดฝาท่อไม่ได้ครับกลับไปก็กลับไปไม่ได้ครับ เฮ้ยผู้พัฒนา ผมต้องไปทางไหน กลับไม่ อันนี้คือทางที่เรามาแต่เราก็กลับไม่ได้ครับ จะเดินออกไปทางขวาก็ไม่มีอะไรครับเป็นห้องน้ำธรรมดาครับ ตกลงต้องยังไงครับ เฮ้ย ทุกท่านครับ ผมมีข่าวดีจะบอกครับ ผมเพิ่งเก็บกุญแจตรงเมื่อกี้ได้ครับ ส่วนข่าวร้ายก็คือ แบตหมด <laughs> แบตเตอรี่หมดแล้วครับชิบหายแล้วครับ โอ้ยมืดมาก กูตายแน่นอน บอกเลย ไปครับ เฮ้ยแบตหมดอะ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ โอ้โหโคตรมืดอะ คือแบบเมื่อกี้อะกุญแจมันไปตกตรงที่มันมืดมันมืดเลย โอ้ย แล้ว เดี๋ยว มาเหรอมาเหรอ โอ้ย ดังอัดหูซ้ายเลยอะ เออ เดี๋ยวนะ โอ้ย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  โอ้ยไม่ <laughs> เออ ตัวอะไรอะ ไม่มีแบตด้วย ชิปหายแล้ว ต้องเดินกลับ เดินกลับในสภาพมันมืดอย่างนี้เหรอครับ เฮ้ย มองไม่เห็นอะไรแล้วอะ แบตก็ไม่มีอะ อันนี้จุดเซฟ จุดเซฟก็ จะมีแบตให้ไหมอ่ะ จะมีแบตให้ไหม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ เอ้า เดี๋ยว <laughs> กูเดินทะลุประตูเหรอเนี่ย What the fuck เฮ้ย ตรงนี้มันผ่านไป ไม่ได้ครับ ห้องนี้มีอะไรครับ มีแบตให้ไหมจ๊ะ ไม่มี มองอะไรไม่เห็นแล้วครับ พระเจ้าช่วย โคตรมืดเลย Break อ๋อ เอาไอ้แฉลงมา แงะอันนี้เหรอ นี่เด้อ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คาวบาร์ เฮ้ย เราจะไปหามาจากที่ไหนวะ ห้องนี้ไม่น่าใช่นะ มองไม่เห็นเลย มืดมากๆ ต้องลงไปอีกแล้วเหรอวะเนี่ย อะไรวะ เอาปะ เอ้ย เมื่อกี้ผมก็เก็บแฉลงมาแล้ว เอ้ย กูให้มึงปีนขึ้นไป เอา ก็หมุนไปสิ มองไม่เห็นทางแล้วอ่ะ เอ้า ก็ไม่บอกว่าคลิกแล้วมันจะแงะประตูให้ ก็ไปกด F อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนะ เอ้ย มืดอ่ะ มืด ถ่านไฟฉายก็ไม่มีด้วยครับ ต้องไปมืดๆเงี้ยเหรอวะ ยังกระเดินในบ้านผีสิงอ่ะ อู้ย อะไรเปิดเมื่อกี้ ไม่เห็นอะไรแล้ว เฮ้ย ไม่เห็นอะไรแล้ว ไม่เห็นอะไรแล้วครับ โอ้เปิดได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ มีถ่านไหมครับ ขอถ่านหน่อยครับ มีถ่านไหม ผมต้องการถ่าน มากๆเลยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ถ่านนะ ห้อง เสียงใครเดินอ่ะ โอ้ยผมมองอะไรไม่เห็นแล้ว มีถ่านไหมครับ ถ้ามีก็เรืองแสงหน่อย ผมมองไม่เห็นอะไรแล้ว ได้โปรด เฮ้ย ไอ้นี่ The Crowbar นี่มันไม่ มันเฮ้ยอะไรป๊อปแบมแบม เอ้ยเดี๋ยว อะไรป๊อปเป็นแบม โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย มองไม่เห็นอะไรแล้วเจ้าช่วย เราอยู่ไหนเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เอาวะ ข้ามไปอุ้ยอุ้ย เฮ้ย มี ประตู เปิดได้ไหมครับ เปิดไฟล์คี โอ้ยออกไปได้แล้ว Big Barricade เนี่ย เปิดได้ไหม เผาอะไรกันอยู่ครับ ขอไฟหน่อยครับ ขอไฟมันนำทางสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้ชีวิต ท้อแท้มากเลยครับ ขอ เติมไฟให้ชีวิตหน่อยอันนี้อะไรก็ไม่รู้โอ้ย เราจะมีไฟฉายทำไมครับแบตเบิดก็ไม่มีอ่ะ กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย เริ่มอยากจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วครับอยากจะหยุดแล้วไปกดเริ่มใหม่นะครับ แต่มันไม่ได้ครับถ้าเล่นใหม่มันจะไม่ตื่นเต้นเหมือนเล่นครั้งแรกนะครับ กูควรจะไปไหนเนี่ย ข้ามไปไม่ได้ครับ ผมมองอะไรไม่เห็นแล้ว ในนี้ก็ไม่มีอะไรให้ผมเก็บเลย อะไรนี่มัน บ๊อบบ๊อบแบมแบม กดเข้าไปดูสิ ได้โปรดเถอะ ขอแบตสักก้อนหนึ่ง กูมองอะไรไม่เห็นแล้ว เพื่อน โอ้ย คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผม ว่ามันเล่นยากครับ ไฟฉายก็เปิดไม่ได้ครับ ก็เลยเล่นใหม่แม่งเลยครับ <laughs> เล่นใหม่แม่งเลยครับ เมื่อกี้ที่แบบ มางงๆอยู่กับไอ้ตรงนี้เนี่ยครับ คือมันต้องกด 2กลายเป็นแฉลงครับ กด1กลายเป็นไฟฉายครับ เราก็โง่กันอยู่ตั้งนาน ไอ้บ้าเอ้ย อะ แล้ว เอ้ย อย่างนั้นแหละ ไป อุ้ย ไป เปลี่ยนเป็นไฟฉายอยู่ไหนอะ ไฟฉายอยู่นี่ โอเค เล่นผ่านมาแล้วล่ะ ไม่น่ามีอะไรน่ากลัวหรอก ตรงเนี้ย ค่อยจะดีขึ้นหน่อย เมื่อกี้ไม่มีไฟฉายครับ เราก็แบบไม่รู้เลยว่ามีห้องนี้อยู่อะ แบตเตอรี่2ก้อนแล้ว มีอะไรให้เก็บอีกไหม ลิ้นชัก ไม่มีนะครับ รีโหลด <laughs> อะไร ใครจะไปกลัวหรอ แค่ประตูเปิดปิดเอง แต่กับดนตรีนี่ก็ไม่ชินสักทีนะ ด้านในมีอะไร นี่ไงกุญแจปะโถเอ้ย ตรงนั้นมีอะไรปะ ไม่มีหรอก ตรงนี้ ที่เรามาเห็นอะไรบ๊อบบ๊อบแบมแบมครับ ไม่มี ไม่มีก็ไม่มี โอเคครับ ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูตรงสุดทางเดินเนี่ยครับ ทุบ โอ้ย ตัวอะไรไล่หลังมาไหมครับ เดินไปเรื่อยๆครับ อุ๊ย เฮ้ย กูก็ว่าอยู่เสียงใครเดิน เดี๋ยวค่อยไปดูประตูตรงนี้นะ เรามาดูห้องนี้ก่อน โคตรมืด ห้องนี้มีอะไรครับ เอ้ยไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรให้เก็บด้วย อุ๊บ เฮ้ยทางนี้มันเคยเป็น ทางเดินมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ กลายเป็นกำแพงแล้วอะ อย่าเอ้าเดินทะลุ <laughs> กูเดินทะลุประตูได้ด้วยครับ เอ้า อันนี้ก็ทะลุประตูได้อีก แต่อย่าพึ่งดีกว่าครับ มาดูตรงโอ้ย มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว ไปได้ไหม เอ้า เดินทะลุได้อีกแล้ว ไปดูสุดทางเดินก่อนนะ ไม่มี ไม่น่ามีอะไรละ มาดูตรงนี้ก่อน มันบอกให้ Open the door ครับ แต่เราก็เดินทะลุแม่งเลยครับ นี่กูยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าครับ มันกว้างซะเหลือเกินห้อง นั่งไม่ได้ นั่งไม่ได้ด้วย ไม่มีอะไรให้เก็บด้วย โอ้ย แบตเหลืออยู่ก้อนเดียวแล้ว ต้องทะนุถนอม ต้องทะนุถนอม อุ้ย กูแม่งพุ่งมาแน่เลย อะไรกระพริบ กระพริบ โอ้ย เฮ้ย คิดไปเองหรือเปล่า ทำไมห้องมันแปลกๆ เฮ้ย ปล่อยกูไปเถอะ แบตเหลืออยู่ก้อนเดียวแล้ว อู้ คัตซีน เชี่ยเป็นหลุม เป็นโถง กูว่ากู <laughs> อย่า อย่า เฮ้ย ไม่เอา เอา กูโดดลงไปด้วย What อะไร อู้ แดง แดงเถือกเลย ไฟแดงเถือกเลยอ่ะ โอ้ย ผมว่าผมพอไปตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าผม อึดอัดกับบรรยากาศมากเลยครับ เดี๋ยวไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ part หน้านะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะ